TOYOTA VENTURY ตัว G นะคะพี่ๆค่ะ อ่ะ นี่เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ TOYOTA VENTURY 3.0 เครื่อง 3,000 นะคะ ประตูเปิด 2 ฝั่งค่ะพี่ๆค่ะ ประตูเปิด 2 ฝั่งนะคะ เป็นตัว G เนาะพี่ๆเนาะ เป็นตัว G ตัว G ก็ประตูจะไม่ได้เลื่อนไฟฟ้านะคะ แต่ประตูเปิดได้ 2 ฝั่งเหมือนกันนะคะ ประตูไม่ได้เลื่อนไฟฟ้า แต่เปิดได้ 2 ฝั่งเหมือนกันนะคะ เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งค่ะพี่ๆค่ะ นี่เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ที่ทุบกระจกนะคะ หรือไม่เว้นแม้แต่ถังดับเพลิงเรามีไปให้เรียบร้อย ผ้าม่านนะคะทุกจุดเลย ม่านมีให้ทุกจุดนะคะพี่ๆนี่ฝ้าเพดานแอร์ทุกจุดเช่นกันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะขับง่าย TOYOTA VENTURY เกียร์ออโต้ขับง่าย คันนี้ปี 2018 ค่ะ 740,000 กับ 9,000 เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะ 740,000 กับ 9,000 เท่านั้นเอง ใครสนใจ Venturi บ้างนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ถ้าเป็นในส่วนของตัว V มีเข้ามาแล้วนะพี่นะ เอาไปทำความสะอาด เอาไปสปาอยู่นะคะ ใครอยากดูในส่วนของตัว V บอกได้นะคะ ตัว V ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อย ประตูสองฝั่งเปิดไฟฟ้านะคะพี่ขา มาพร้อมกับในส่วนของระบบเรียกว่า Protect Jam นะ มาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า Protect Jam Protect Jam คืออะไรนะคะ คือระบบป้องกันการหนีบนั่นเองค่ะพี่ขา เพราะว่าเขาเป็นในส่วนของประตูไฟฟ้าเนาะเขาก็เลยป้องกันการหนีบ เผื่อบางทีแบบน้องๆ หนูๆนะคะ หรือผู้ใหญ่นะคะ ขึ้นลงรถอยู่แล้วจังหวะที่ไม่เห็นอะไรแบบนี้แล้วเปิดมีใครปิดประตูนะคะ ชนปุ๊บนะคะ ชนวัตถุชนสิ่งของปุ๊บ ชนบุคคลปุ๊บก็คือประตูจะเด้งกลับอัตโนมัตินั่นเองก็คือเป็นในส่วนอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เป็นความปลอดภัยที่เขามีมาให้ ก็โอเคนะคะพี่ขาถือว่าเป็น safety ที่ดีเลยนะคะ และที่สำคัญในส่วนของตัว V เนี่ย เบาะคู่หน้านะคะนวดได้ นะพี่นะเบาะคู่หน้านวดได้ด้วยอ่ะจริงๆนะคะมีในส่วนของระบบนวดได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอทีวีมาให้เพิ่มด้วยนะคะ ในส่วนของตรงกลาง ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งในส่วนของรูปภาพและรายละเอียดให้ชมค่ะพี่ๆค่ะสำหรับ TOYOTA VENTURY ตัว V นั่นเองนะคะยางใหม่สี่เส้นค่ะพี่คะทำป้ายเหลืองได้ จะเอาไปใช้งานในครอบครัว หรือจะเอาไปจดประกอบการป้ายเหลืองแจ้งได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของคันนี้กันบ้าง นี่คันนี้มีประตูระบบดูดให้ด้วยนะคะ รถตู้แต่ง VIP ค่ะพี่ๆใครที่กำลังตามหาบ้าง รถตู้แต่ง VIP คันนี้เบาะหนัง 3 แถวนะคะเบาะนี่แอบเห็นกันหรือเปล่า เบาะตอนหลังผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขาสามารถจดประกอบการป้ายเหลืองได้เลยทันทีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกฎนะคะสำหรับที่ใครทำป้ายเหลืองนะพี่นะเบาะตอนหลังต้องผ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องดำเนินการแล้วนะจ๊ะคันนี้เบาะหนังสีดำค่ะ3แถว9ที่นั่งนั่นเองนะคะ แต่งฝ้าเพดาน VIP เรียบร้อยแอร์ไมโครบัสหน้า นะปี 2019 ค่ะคันนี้ 889,000 889,000 ค่ะพี่เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยเคาน์เตอร์มีให้และที่สำคัญค่ะพี่ๆค่ะมีในส่วนของช่องปลั๊กไฟบ้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่สะดวกสบายสุดๆนะคะเอารับส่งนักท่องเที่ยวบอกเลยนักท่องเที่ยวต้องชอบมากแน่ๆคันนี้นะคะ เอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวต้องชอบมากแน่ๆคันนี้นะคะ มีในส่วนของปลั๊กไฟบ้านนะคะถังดับเพลิงมีมาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดในส่วนของไฟให้ดู นี่ มีเสียงด้วยนะคะนี่ให้ดูก่อนนะคะเกียร์ออโต้ค่ะพี่ เกียร์ออโต้ขับง่ายแน่นอนนะคะหน้าจอ touch screen ด้านหน้ามีให้นะคะนี่หน้าจอทีวีตรงกลางมีให้ด้วยนะคะ รถตู้เกียร์ออโต้แถมได้ในส่วนของ VIP ด้วยอันนี้เป็นหน้าสั้นนะคะพี่เครื่อง 3,000 อันนี้เป็นหน้าสั้นเครื่อง 3,000 นะเผื่อใครอยากได้เป็นหน้ายาวแต่ง VIP ก็มีให้เช่นกันทักกันเข้ามาได้นะคะหรือจะเป็นในส่วนของรถตู้หน้ายาวป้ายแดงแต่ง VIP ทักกันเข้ามาได้เลยแอบกระซิบนิดนึงเป็นรถปี 2025 อันนี้คศอะไรเอ่ยพี่จ๋าอันนี้คศอะไรเอ่ยคศ 2025 ใช่ไหมเรามีรถปี 2025 ให้แล้วนะคะ รถตู้ Toyota Commuter 2.0 GL ปี 2025 เกียร์ออโต้แต่ง VIP อยากได้แบบแต่งก็ได้ นะคะ12ไหมคะ <coughs> ยังไงนะคะลืมแล้วว่าเมื่อกี้พูดอะไร นะคะ ใครสนใจทักได้นะคะพี่ๆขาบ้านเขียวมาได้เลยนะคะอยากดูในส่วนของรูปภาพหรืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะทักกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะจ๊ะ ขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะคะหรือใครที่อยากมาดูรถหน้าร้าน walk in กันเข้ามาได้นะคะพี่ๆขา walk in มาได้เลยนะคะร้านมีทั้งหมด3สาขานะคะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะคะพี่ๆอยู่แถวมีนบุรีหนองจอกอยู่เส้นถนนมิตรไมตรีนั่นเองนะคะพี่ๆหรือจะเป็นในส่วนของฝั่งนะคะสุราษฎร์ภาคใต้ของเรานะคะก็จะอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีนะคะพี่ขาอยู่อำเภอเมืองนะคะอยู่ที่สี่แยกตาปานี่เองนะคะอยู่ก่อนถึงทางเลี้ยวเข้าภูธร8นะคะศูนย์ฝึกอบรมตำรวจนั่นเองนะพี่ๆนะ ถ้ามาไม่ถูกก็บ้านเขียวมานะคะเดี๋ยวจะส่งในส่วนของ GPS ให้นะคะแล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะเป็นสาขาสนามบินนะคะสาขาน้องใหม่เลยศูนย์รวมรถกระบะค่ะพี่ๆศูนย์รวมรถกระบะนะคะบอกเลยมีให้เลือกแบบทุกประเภทจริงๆนะคะรถกระบะจะเป็นในส่วนของกระบะแคปนะคะตัวยกสูงตัวเตี้ยนะคะก็มีให้กระบะ4ประตูก็มีให้ค่ะหรือจะเป็นในส่วนของกระบะตอนเดียวนะคะพี่ๆก็มีให้เช่นกันไม่เว้นแม้แต่ตอนเดียวธรรมดาตอนเดียว4x4นะคะตอนเดียวธรรมดานะคะบอกเลยเครื่อง 1.9 2.4 2.8 มีให้เลือกหรือจะเป็นในส่วนของตอนเดียว4x4นะจะเป็น Revo หรือว่า D-Max ก็มีให้เลือกค่ะพี่มีตั้งแต่ปี 2019 นะคะถึงปี 2023 กันเลยค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 459,000 เท่านั้นเองนะคะใครสนใจนะคะสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยตอนเดียว4x4ที่กำลังตามหาราคาเพียง 459,000 เท่านั้นค่ะพี่ขาทักกันเข้ามาได้บอกเลยรถสวยโครงสร้างเดิมไม่หลักหมื่นนะจ๊ะ ไม่หลักหมื่นเลยค่ะพี่ๆขาเผื่อใครสนใจนะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถตู้หน้ายาวกันต่อพี่ คันนี้หน้ายาวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ นี่ หอบแล้วนะตอนนี้ <laughs> นะคะหน้ายาวเกียร์ออโต้เช่นกันใครอยากได้ทักกันเข้ามาได้นะคะเสรีไทยรถสวยนะคะจำหน่ายแต่รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A จริงๆค่ะพี่คะ รถรับประกันให้ทุกคันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้ 100% เลยนะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนให้ 100% เลยจริงๆนะคะเปิดทำการมาแล้วมากกว่า 14 ปีนะพี่นะขายรถมามากกว่า 14 ปีแต่ถ้ารวมการเปิดร้านมากกว่า 20 ปีเลยพี่นะคะบอกเลยนะคะคุณภาพเกรดไม่มีตกผ่านการตรวจรถจากบริษัทมาตรฐานสากลทุกคันนะคะ รถที่ร้านทุกคันนะคะเราตรวจให้จากบริษัทมาตรฐานสากลเลยพี่เรียกว่าบริษัทชิเชอร์นะคะเป็นบริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีนะคะตรวจให้มากกว่า274 จุดเลยด้วยกัน274 จุดนะคะมีใบ cer รับรองผลการตรวจเรียบร้อยนะคะพี่ขามีใบ cer รับรองผลการตรวจให้เรียบร้อยนะคะแล้วบอกเลยว่า ยังมีอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทกรูอินสเปคชั่นตรวจให้344 จุดค่ะพี่ๆค่ะ344 จุดเลยด้วยกันเดี๋ยวพามาดูในส่วนของกระบะแคปกันบ้างค่ะพี่ๆนะคะเดี๋ยวอาจจะเบื่อรถตู้นะคะจัดไปกระบะแคปเอาใจวัยรุ่นกันสักหน่อย คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max Spec Cab 1.9S รถปี 2021 นะคะราคาอยู่ที่ 419,000 เท่านั้นเองพี่เลขไมล์ 50,000 ไมล์น้อยมากปีใหม่ไมล์น้อยของแท้นะคะคันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยของแท้นี่ ด้านล่างตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกหล่อๆแบบนี้เลยในส่วนของล้อแม็กแต่งให้ทั้ง4ล้อเลยค่ะพี่ นะคะล้อแม็กแต่งให้ทั้ง4ล้อเลยเครื่อง 1.9 ใครเป็นสาวกวัยรุ่น 1.9 ไม่ควรพลาดสีขาวสวยคลีนเดิมนะคะแต่งยังไงก็สวยสีขาว ข้อดีของสีขาวคือแต่งยังไงก็สวยนะคะเป็นเกียร์กระปุกเนาะพี่เนาะ เป็นเกียร์กระปุกเนาะเผื่อใครสนใจนะคะอยากได้ในส่วนของกระบะแคปติดต่อกันเข้ามาได้เลย นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ขานี่ในส่วนของเบ้ามือคันนี้ได้เบ้ามือไปด้วยนี่นะคะ รถสวยๆแบบนี้ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะพี่ขายังมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะสภาพแม็กไลเนอร์กันบ้างอะ นิดนึงนะคะแม็กไลเนอร์สภาพยังสวยค่ะพี่ ไม่ผ่านศึกหนักมานะคะ 1.9 DDI Blue Power นะคะเหล็กค้ำลมป้ายติดมาให้ขวัญใจวัยรุ่นนะในส่วนของยาง spare ด้านล่างใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าอย่ามัวแต่มองรถติดจองแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรถเก๋งกันบ้างค่ะพี่ๆขาใครที่อยากได้ในส่วนของรถเก๋งนะคะบอกเลยค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 239,000 เท่านั้นนะรถเก๋งที่ร้านนะคะฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนแค่เดือนละ 4,000 ใครสนใจนะคะ บ้านเขียวมาเลย เดี๋ยวน้องบีส่งรูปภาพให้เลือกค่ะพี่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถ 4 ประตู 5 ประตูนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของเครื่อง 1.2 1.5 1.6 1.8 2.0 หรือจะเป็น 2.5 นะคะ นี่เยอะไหม เยอะไหมพี่ๆเยอะจริงนะคะ รถที่ร้านเยอะจริงนะคะ และผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 เท่านั้น นะ มีให้เลือกทรงสวิฟนิสสันมาร์ชนะคะยาริสหรือจะเป็นในส่วนของอันติสนะคะซิตี้อะไรแบบนี้ก็มีนะคะพี่สนใจก็บ้านเขียวมาได้เลยนะคะ นี่